ข้อต่อไป วัตถุมวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม คือ M มวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ก็คือ M เริ่มเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งคำว่าจุดหยุดนิ่งมันมีความเร็วต้นไหมลูก จุดหยุดนิ่งอะไรเป็นศูนย์ จุดหยุดนิ่ง U เป็น ศูนย์ ด้วยความเร่งคงตัวคำว่าความเร่งคงตัวไม่ใช่ว่ามันไม่มี มันมีแต่ความเร่งคงตัว เพราะฉะนั้น คือ A มีแต่เราไม่รู้เท่าไหร่ A มีแต่เราไม่รู้เท่าไหร่ ตามแนวพื้นเอียงทำมุม สามสิบเจ็ด เซตาคือ สามสิบเจ็ด โอ้ข้อนี้น่าจะเป็นนิวตันอ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีวัตถุ มีมวล M มีความเร่งเนาะ กับแนวระดับ สามสิบเจ็ด อ่ะครูเขียนตรงนี้ว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างอ่ะ มีมวล ศูนย์จุดห้า กิโล สอง U เป็น ศูนย์ สาม เซตาเป็น สามสิบเจ็ด มีสัมประสิทธิ์เสียดทานจนอีก โอ้โห มีค่ามิวเค สัมประสิทธิ์ก็คือ ศูนย์จุดห้า สัมประสิทธิ์ไม่มีหน่วยนะ หลังจากเคลื่อนที่ มีมิว เวลา สองจุดห้า วินาทีก็คือ t อัตราเร็วของวัตถุมีค่ากี่เมตรต่อวินาที เขาหาอัตราเร็วหรือหา v นั่นเองลูก เรื่องนี้ผสมผสานระหว่างนิวตัน กฎของนิวตัน และก็การเคลื่อนที่เส้นตรง ข้อนี้ต้องหายากหน่อย แต่ก่อนอื่นฟิสิกส์ถ้าจะให้ดี วาดรูป วาดรูปออกมาก่อน เขาบอกว่าพื้นเอียงใช่ไหม พื้นเอียงครูเอาสีอะไรดีครูเอาสีดำครูวาดสักสามสิบเจ็ด อันนี้คือแทบ อ่ะคิดว่าสามสิบเจ็ดน่าจะประมาณนี้ สามสิบเจ็ดองศา มีวัตถุเริ่มเคลื่อนที่ วัตถุเริ่มเคลื่อนที่ มวลเราเท่าไหร่ มวลโจทย์ให้มา ศูนย์จุดห้า นะ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ตามพื้นเอียงแบบนี้ แน่นอนการที่เราจะหา v ได้ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวครูขออธิบายโจทย์ข้อนี้ก่อน การที่เราจะหา v ได้ตัวแปรอย่างน้อยๆต้องมีสามตัว ตอนนี้เรามีอะไรแล้วบ้างลูก มี u เป็นศูนย์ มี t เป็น สองจุดห้า แล้วก็หา v unknown คือ v แต่สิ่ง keyword ของการเคลื่อนที่เส้นตรงกับการบทของนิวตันเนี่ยที่เชื่อมกันสองบทนี้คือตัว A A จะเป็นพระเอก เพราะฉะนั้นครูขออนุญาตพูดถึงกฎของนิวตันสามข้อก่อนแบบเร็วๆ กฎข้อที่หนึ่งของนิวตัน ผลรวมของแรงหรือแรงลัพธ์เท่ากับศูนย์ นิวตันสามข้อนะซิกมา F เท่ากับศูนย์หมายความว่าแรงลัพธ์อะลูก องค์ประกอบของแรงทั้งหมดอะเท่ากับศูนย์วัตถุจะคงสภาพ นี่คือกฎข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง